สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะถ่ายทำอยู่ที่นาลุงพลโอ้ยน้องเป้าเป้า หนูดีเป๊ปเป๊ปเป๊ป เป๊ปเป๊ปก็คือนมเปรี้ยวนั่นเองนะคะเป๊ปเป๊ปเหนื่อยเลยลูกลิ้นห้อยเลย โอ้โหหนูดีก็ลิ้นห้อยเป่าเป่าอาบน้ำทั้งวัน โอ้โห โอ้ยคุณครูมาแล้ว คุณครูสอนรำมาแล้วนะคะ
มา
สวัสดีค่ะ
อ่า
มาถึงกันแล้ว
หมดแล้วสิบแก้ว
เอาเลี้ยงสิบแก้ว มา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 
นะครู
ได้ค่ะได้ค่ะคุณครูได้
สอน
เดินเร็วๆ
ค่ะ
สิบแก้วผมเลี้ยงมา
น่าจะเดินเร็วๆให้กว่านี้
อ่ะสิบแก้วเรียก
มาลงชื่อใครมาลงชื่อแม่มากาแฟแล้วผมเลี้ยงสิบแก้ว
แล้วแล้วจะหลับไหมเนี่ยกาแฟเนี่ย
มันมีทั้งชาเย็นมาผมเลี้ยงสิบแก้วไป
พี่นาทีอีกพี่นาทีเลี้ยงอีก
ของพี่สิบแก้ว
บอสนาทีเลี้ยงเพิ่มนะคะจากคุณนางมัน
เอาสิบแก้ว
เลี้ยงไปเมื่อกี้นะคะ
ครับของผมกับนางมารครับคนละสิบแก้วเน็กเอา
มาลงชื่อก่อน
เน็กเอาแล้ว
สิบแก้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะหมดอีกเดี๋ยวก็จะหมดอีก
นู่นนะคะลุงก็กำลังทำร้านอยู่ด้านในนู่นนะคะ น้องเปรี้ยวรับออเดอร์
มาแถวบ้าน
บาริต้า บาวนุนะคะ
ฮะ
โอ้ขอโทษค่ะ
ตั้งอะไร
นมชมพูสามแล้วกัน
มายืนเอาแม่
ไม่กินเขียวปั่นไปสองแก้วแล้ววันนี้
นี่ครับก็เหมาครับนางมาสิบแก้วผมสิบแก้วยี่สิบแก้วพี่ครับ หน้าร้านลุงพลครับนี่ครับขอบคุณนางมารด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ที่มาบริการ
เช็คนะครับเบาหวานก็จะขึ้นได้ดีครับ พรุ่งนี้มีออกที่สิบแก้วนะครับ
อันนี้นมดำหรือนมชมพูเนี่ย
แก้วละห้าสิบบาท
เดี๋ยวสะเทือนเลย ว่านมดำหรือนมชมพูนี่ต้องรีบจับตัวเองนะ
นี่ครับ ไม่น่าจะชมพูเดี๋ยววันนี้ ไม่ได้
ไม่ต้องเปิด
เอาใจคุณแม่แม่หน่อยสอนรำเอาใจหน่อย
เออ
ใจแม่
พ่อเมื่อกี้
นมโกโก้หรือนมช็อกโกแลต
เขาบอกนมนมชมพูที่เรารีบมองหน้าอกตัวเองเลย คิดว่าเปิดเผยตัวตนเลย
นึกว่าโผล่ออกมา
โอ้ยโอ้ย
ได้แล้วนมชมพูนะคะหนึ่งแก้ว
อร่อยมากผมบอกเลยว่า อร่อย วันนี้ผมมาสี่แก้วแล้ว เบาหวานขึ้นตาแล้ว
กินสี่แก้วแล้วบอกป้า
ป้าไทยบ้านค่ะ ป้าไทยบ้า
ป้าท้ายบ้านมารับ
น
มาที่บ้านมาเอาแล้ว
ไม่ปาดาปาดา
ป้าดา
ปาดาของปาดา
ป้าไทยบ้านเจาะแล้วชิมตรงนี้เลย
เอาว่าเห็นแล้วแม่ก็บอกไม่
ร้านกาแฟลุงพลกลับมาคึกคืนอีกครั้งครับวันนี้ครับออเดอร์มารัวๆนะครับยี่สิบ
เออนั่นแหละเราจะ เราจะพรีเซนเตอร์
ออเดอร์มารัว
แก้ว บ่าวนุนะครับคุณประธานเป็นบ่าวนะครับ
เอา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 
ลุงพลก็กำลังต่อนี้อยู่ครับ
เอา เป็นจังไหนเป็นจังไหน
ๆร้านแตกกันนะลุงพลร้านแตกแล้ว
ลุงพลให้บ่าวนุ ลุงพลร้านแตกแล้ว
อร่อย
นี่ครับบรรยากาศครับ
อร่อย
ยามเย็นอีกแล้วครับ
ป้าที่บ้านบอกอร่อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บเดียว ดูแป๊บเดียวทำไมหมดเลย
นี่ครับ
หมดแล้ว
ต่อคิว
โอ้โหคิวยาวเลยวันนี้ครับ
ยาวคิวยาว เดี๋ยวรับน้ำกันก่อนเดี๋ยวเราไปซ้อมรำกัน
ขอบคุณนางมานะ นางมาร
ขอบคุณบอสด้วยค่
นะคะ
ครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่นาทีด้วยนะคะ
ครับ
นี่นะคะพี่นาทีเลี้ยงอีกสิบแก้ว
แก้วละห้าสิบบาท ถ้าปั่นถ้าปั่นห้าสิบห้า
ล่างให้หน่อยเด้อล่างซอยหน่อยเด้อ
ตอนนี้รู้สึกว่าตาจะเป็นอย่างนี้ครับเบาหวานขึ้นได้ดีครับ
ปั้นหกสิบแล้วพี่นาทีเจ้าจะมาลดราคาเพิ่นอีกแล้ว
ฮะ
ปันหกสิบ
อ๋อปันหกสิบ
ปันหกสิบ
ไปลดราคาเขาได้ไง
ปันหกสิบ
เออธรรมดา
อ่ะ
เอฟซีนาทีจะจ่ายต่อเองส่วนที่เหลือ
ห้าสิบ โอ้ยน้องพี่น้องบอส
นี่สิครับ ออเดอร์มารัวๆครับนี่ครับหน้าร้านนะครับ
ขอบคุณนางมาร
ออเดอร์มารัวๆนะครับพรุ่งนี้มีอีกนะพรุ่งนี้ใครมายืนก่อนแต่เช้าได้ก่อนสิบแก้ว
เดี๋ยว โอ้
ตักทิปตักแปรใครไม่รู้
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
พรุ่งนี้ผมจะมาตีห้าครับมานอนนี่เลย
พี่นาที
ตีห้า
ตัวไม่ได้ออเดอร์สิบค่ะ
ร้านเปิดสามโมง
ร้านเปิดสามโมง
เดี๋ยว พี่นาทีพรุ่งนี้มีออเดอร์ของหวานอีก
ลูกของลายเสือนะค่ะ ลูกของลายเสือ
แม่มันเป็นเบาหวานค่ะพ่อ
มีออเดอร์ของหวานน้ำแข็งใสอีกเด้อ
ช่วงรอนะคะ
เบาหวานขึ้นตา
ช่วงรอน้ำ
ดู
นี่เป็นบายสีจากชาวบ้านนะคะบายสีพญานาคค่ะพญานาคเสียนเดียว
เราไปแล้ว
ไม่ได้อันนี้ต้องอยู่ที่ใจตัวเรา
ร้อยเก้าเก้านะคะบูชาร้อยเก้าเก้าค่ะ
ก็
มีพวงมาลัยยี่สิบบาทนะคะ
ตาแปรก็นะครับเบาหวาน
พานใบสีหนึ่งร้อยบาทนะคะพานขอขมาองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
อันนี้ลงลงลงออเดอร์ไหมเรานะเราต้องกินนะเนี่ยของน้ำมัน
และ ขอพรกับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
เมื่อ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 คืนตีสอง
ของหวานของหวานยี่สิบ
อืมฝีมือละเอียดมากเลยนะคะ
เออวันนี้ตีสี่ไปเลย
ตีห้าหกสิบเลย
อ่า
โอ้ย
เอาขึ้นไปเลย
มาละ
ลุงอยู่นี่นะคะ
ขึ้นตีสองไล่สดอ่ะ
เฮ็ดปกเลย
สามชั่วโมงรวด
เฮ็ดปก เฮ็ดเฮ็ดปกเลย หวานขึ้นตา
โอ้ผ่านขึ้นตา
ตา ตาต้องทำอย่างนี้ว่าวันขึ้น
ทำไม่เป็นไหม ลงลงชื่อยังลงชื่อยัง
ยัง
เอาภาษาลงยัง
อ่าเดี๋ยวรอลงชื่อนะ ภาษาบอกว่าความดันขึ้นแล้ว
ช่วงรอค่ะ
ไม่ได้พรุ่งนี้มีอีกพรุ่งนี้มีอีกนะ พรุ่งนี้มีอีก
ภาษา น้ำไม่พอ
เอ้า
ครับ
พอเมฆมาเอากลับแล้ว
เอ อ
เลี้ยงอีก
แอบมาเล่นแอบมาเล่น
เออ
จ้า แอบมาเล่นนะคะตัวเล็กเมื่อกี้นี่นะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเมนูปอเปี๊ยะก่อนลงโอ้ยหนูนาแดงโซดา หนูนาเร็วๆมา
โอ้ หนูนาได้แล้วเหรอ
ชิม
ว้าว
ชิมชิมก่อนชิมก่อน
ว้าวแดงโซดาอืมชิมก่อนเด้อชิมก่อนอืม
แบบนี้แหละจะได้ไม่หลงแก้วออกจากร้านเออ
ไม่เบาหวานความดันกันไปนี่ครับสิครับ
อ้าวหนูนาแต่งตัวมาแล้ว
เชื่อผมอะ
ไม่ไม่เป็นหนูนาไม่เป็นอะไรสักอย่างหนูนาแข็งแรงค่ะไม่มี
อาหนูนาชิมก่อน
ครับผม
อาหนูนาชิมก่อนชิมก่อน
โรคประจำตัว ว้าวแดงโซดาค่ะ
ฮะ แดงโซดาไหม
นี่แหละ
แก้วใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอสิบแก้วมีไหมสิบแก้ว เดี๋ยวบอกเปรี้ยวก่อน
โอ้สดชื่น
ไปวายแม่บุญยงอ่ะ
สดชื่นเลย
โซดามากกว่าแดงอืม
โอ้โซดามากกว่าแดงใช่
สดชื่นเลย
โซดาดีมาก
แบบนี้ไปไหนไม่ได้แล้วเรา
อืม โอเค
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ได้รสชาติของโซดาเต็มๆเลยนะคะ
ความหวาน
อร่อยค่ะอร่อย
ไหลความหวาน
อร่อยอร่อยนะคะได้รสชาติของโซดาเต็มๆเลย
มีแต่ความหวาน
ว้าว แดงโซดา
นะ
ค่ะ
สั่งแล้วรอคิวรอคิวชมพู
สวยค่ะ
ใช่นมดำ
<laughs> นม ไม่ใช่นมดำ
เดี๋ยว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 วันนี้อาจารย์สอนสอนท่าท่าใหม่หรือท่าเก่าอันนี้ ท่าใหม่เนาะ อืม นะคะรอรับนมชมพูก่อนด้วย เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวเราถึงไปรำกันไปซ้อมรำ
ใจต้องเคลียร์นะคะนมดำคืออะไร
เออเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ช็อกโกแลตโกโก้ช็อกโกแลต
หมายถึงหมายถึงโกโก้ น่าจะหมายถึงเป็นภาษาชาวบ้าน ทุกคนเหมือนกับว่า
ช็อกโกแลต
เรานุกก็สตาร์ทแบบเฮ้ยนมชมพูกับนมดำแบบนมดำ
เฮ้ยนมบางทีเขาใส่ช็อกโกแลต
หัน ทำไมหันหน้ามาทางนี้
ใส่เป็นช็อกโกแลต
หันไปหาพี่
อะไรนะอะไรฟังด้วยหน่อยฟังด้วยหน่อยอะไรนะอะไรนะนมดำ
เออ ยังไม่รู้ใครเริ่มก่อนรู้แต่ว่ามี
ความคืออ่าคนเข้าใจว่าเป็นโกโก้หรือว่าช็อกโกแลต
ใช่
ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆหน่อย
ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆ
มันก็จะดำค่ะ
ใช่ใช่โอเคประมาณนี้ เอฟ ซี
ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรารอคิวกันนะ เอฟ ซีคลิปนี้ก็มีอะไรมากก็นมชมพูแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแวะมานะคะพี่น้องค่ะ แวะมานาลุงพลนะคะ อย่าลืมแวะร้านกาแฟลุงด้วยนะคะ นะคะเปิดเปิดยังไม่เป็นทางการนะคะ แต่ก็มีออเดอร์สนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ ถึงพรุ่งนี้เลยนะคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แดงโซดา อร่อยมากเลยแม่บุญทินอืม อ่ะ
คอยแล้วว่าได้กินข้าววัดมือกินแต่นมกินแต่เย็นกินแต่นมกินแต่เย็นคอยแล้วอิ่มข้าว
อิ่มอิ่มนานแท้อิ่มนะอิ่มนานแทนเขาเลยสิ
เอาแล้วสิบแก้วเท่านั้นแหละอันน้ำมาแล้วสิบแก้วแล้วพอเรากินตัวน้ำตัวข้าวอันนมอยู่นี่ดอกไม่ได้กินฮอตข้าว
มีเบาหวานบ่เจ้า
มีบ่มี
อืม
มีแต่ความดัน
มีกับตอนนี้ละมันสิมีกับตอนนี้เร็วๆนี่นะ
มาที่นี่ก็มานี่ละ
คนอื่นก็ไม่
มาเลยนะคะ มาแวะเด้อค่ะเด้อหน้าลุงพลเด้อจ้า นะคะอยู่ที่หน้าองค์ปู่ปริกิตนาคราชนี่นะคะด้านหน้าลานลำเลยนะคะ มาค่ะมาค่ะคุณครูเรามาแล้วนะคะ นักเรียนยังไม่พร้อม <laughs> นักเรียนยังมาไม่ครบค่ะ คุณครูสอนลำนะคะ พี่น้องก็คุณครูสุกับคุณครูมานะหัวหน้านางลำจากจำปาดงค่ะ มาสอนพวกเรานะคะ พวกเราก็ จะได้ลำสวยๆกันนะคะ แต่งตัวกันมากันแล้วนะคะ